กอกไหม
ไปครับก็จะไปช่วงบ่าย
ตอนนี้ต้องรอทนายก่อนใช่ไหมครับเบื้องต้น
ครับ
ครับเบื้องต้นตอน 10 โมงเห็นว่าจะเข้าไปที่วัดบ้านกกอกป่ะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตอน
ไปทำอะไรบ้าง
10 โมงก็ต้องไปเรื่องยูทูบเบอร์ครับ เข้าโรงเรียน
คุณลุงครับถ้าสมมติว่าผลสรุปของข้อร้องเรียนออกมาแล้วปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ มีผลสรุปว่าต้องให้ยูทูบเบอร์ออกจากหมู่บ้านกกอกไปนี่คุณลุงจะทำไงต่อฮะ
อันนี้คุยกับศูนย์ดำรงธรรมก่อนนะครับครับเราตัดสินใจเองไม่ได้
ถ้าสมมติมีข้อสรุปว่าต้องให้ยูทูบเบอร์ออกจากพื้นที่คุณลุงจะทำยังไงต่อ
ว่ามันอยู่ด้วยกันได้ครับ
คุณลุงคิดว่าอยู่ด้วยกันได้
ครับ
ครับคุณลุงมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับว่าที่ล่าสุดครับมีการเจอกล่องนมแล้วก็ธูปแล้วก็ผลไม้ข้างบน
เพราะ มีชาวบ้านเขาออกมาบอกแล้วครับว่าเขาเป็นคนขึ้นไปครับ
คุณลุงยืนยันว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของไสยศาสตร์อะไรมันต่าง
ผมยังไม่รู้เลยไสยศาสตร์มันต้องมีวิชาอะไรบ้างครับแต่รู้ว่าไสยศาสตร์คู่กับวิทยาศาสตร์ครับ
ๆครับ เต้นเมื่อเช้านี้ดีใจยังไงฮะ
ไม่ได้ดีใจครับเขาบอกเครียดมาเยอะก็
ดีใจ
ผ่อนคลายหน่อยครับ
ผ่อนคลายหน่อยวันนี้ดีใจไหมครับทนายตั้มจะลงมาพื้นที่วันนี้
ครับ ก็พอดีทำความสะอาดหน้าบ้านรอรับทนายก็เลย ออกกำลังกายนิดหน่อยครับจะได้ไม่เครียดครับ
ครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณลุงเห็นว่าหมายจับจะออกมาแล้ววันที่ 15 นี้งวดเข้ามาทุกทีงวดเข้ามาทุกที
ครับ ครับ ก็ต้องรอวันนั้นครับต้องรอวันนั้นครับ
เป็นกังวล แต่ก็ยืนยันว่าตัวคุณลุงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
ครับ
เขาหนีจากเราไปเมื่อไหร่
ครับผมเห็นว่า ในเรื่องของการรีวิวสินค้าที่คุณลุงมีการเบี้ยวไม่ทำตามข้อสัญญานี้ เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีครับไม่มีก็ทำตามสัญญาทุกอย่าง
กังวลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่กังวลครับ ครับ
แนวทางการต่อสู้คดีอย่างเช่นเรื่องของการทำร้ายนักข่าวก็ดีนะฮะที่เป็นคดีที่เพิ่งมีการแจ้งความเข้าไปเบื้องต้นแล้วก็ในเรื่องของการครอบครองไม้การต่อสู้คดีจากนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ว่าไปตามกระบวนการครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการครับ
ล่าสุดได้ คุยกับทนายตั้มว่ายังไงบ้างไหมครับคุณลุง
ก็คร่าวๆแค่รู้แค่ทนายตั้มจะมากี่โมงพักที่ไหนยังไงแค่นั้นเองครับยังไม่คุยรายละเอียดเยอะครับ
ก็จะคุยวันนี้ล่าสุดนะฮะ
ครับ ครับท่านมาก็ต้องคุยรายละเอียดต่างๆครับเพราะว่า ก็เป็นห่วงเรื่องโควิดด้วยครับเพราะท่านก็มาในพื้นที่ที่ จังหวัดสมุทรสาครใช่ไหม ครับแต่ผมไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองครับสำนักงานท่านอยู่นั่นท่านอาจจะไม่อยู่ก็ได้ครับที่สมุทรสาครครับ
ตอนนี้เครียดน้อยลงไหมครับคุณลุงตอนนี้ฮะ
ไม่ได้เครียดครับก็อย่างเงี้ยครับปกติครับได้พูดแล้วมันก็ผ่อนคลาย
โอเคครับคุณลุงขอบคุณครับสั้นๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ลง ต้องรอครับต้องรอ
อันนี้ทนายตั้มก็จะบอกว่าลงมาตอนบ่าย
ครับท่านถึงประมาณบ่ายสองครึ่งมั้ง
ๆแต่ หลังจากทนายตั้มมาเราก็จะไปที่สภ.กกตูม
ครับก็ต้องเลยไปนู่นเลย เพราะว่าจะได้คือโทรเลื่อนแล้วแหละเมื่อวาน
เขาเริ่มไปเมื่อวานแล้ว
โทรเลื่อนไปแล้วครับอาจารย์โทรเลื่อนไปแล้ว
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ย 10 โมงนี้จะเข้าไปที่วัด
ใช่ครับ10 โมงก็ต้องไปเข้าวัดไปเข้าวัด ฟังเทศน์ก่อน เนาะไปวัดฟังเทศน์ครับ
ก็จะไปตกลงเนาะลุงเนาะ
ครับ ได้กี่โมงยัง
ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
กังวลไหมว่าจากนี้จะมี กระแสอะไรออกมาอีกจะโดนขุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเรากังวลไหม
<laughs> หมดแล้วมั้งไม่เหลือแล้ว
อืม
หมดแล้วครับหมดทุกเรื่องแล้ว
โอเคครับ
ยกเว้นแค่ ถามชี้ว่าประวัติช่องนี้ช่องนี้มาจากไหนยังไงนะยังไม่หมดอันนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บคลิปให้หมดเลยเก็บผมมาเยอะแล้วผมจะเก็บคืนมั่ง <laughs> ครับครับ
ขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีนะคะ
ครับ
ครับ
FC ลุงให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านครับทุกคนหลังจากที่ให้สัมภาษณ์
เบลล่า Channel นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์
นักข่าวช่องวันนะครับ
กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ได้แล้วบ่นุ ได้กระตัดที่ห้ำ